นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วค่ะ เฟี้ยว เสียงจากเชือกเกลียวสีทองที่ท่านน้อยหยิบออกมาจากย่ามคู่กาย ฟาดลงไปในอากาศ มันดังจนผีทั้งสามรวมทั้งยิปซีต้องเอามืออุดหู และไม่ให้ได้ตั้งตัว เชือกเกลียวนั้นก็ตวัดรัดร่างผีร้ายสามตน มัดรวมกันไว้อย่างแน่นหนา พวกมันร้องโอดโอยด้วยความแสบร้อน พวกเจ้าต้องอยู่นิ่งๆ แล้วความร้อนจะบรรเทาลง ผีสามตนสงบนิ่งตามคำแนะนำของเจ้าของเชือกเกลียวทันที จากนั้นความร้อนก็ค่อยๆคลายลง กลับไปกับเราดีๆแต่แรกก็ไม่ต้องมาทนร้อนทรมานแบบนี้ ไอ้มารศาสนานั่นมันช่วยพวกเจ้าไม่ได้หรอก มันมีวิชาไม่แกร่งกล้าพอ พวกเจ้าไปชดใช้กรรมที่ก่อไว้ตอนเป็นมนุษย์เถอะนะ ท่านน้อยดึงเชือกที่รวบผีทั้งสามไว้ แล้วลากไปนอกบริเวณสำนักพุ่มธรรม จากนั้นก็มียมทูตอีกสองท่านมารับเชือกจากท่านน้อย เพื่อพาผีสามตนไปดำเนินการต่อไป โอ้โห ท่านน้อยเก่งจังเลยค่ะ รู้อย่างนี้ชวนท่านมาแต่แรกดีกว่า น้ำมนต์จะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงอันตรายอยู่แบบนี้ ไอ้ขี้ฟ้องด้วย ท่านรีบไปช่วยสองคนนั้นเถอะ เดี๋ยวเราจะจัดการตรงนี้เอง ไอ้พวกนี้ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปกันเลย กล้ามากที่ให้คนมากราบไหว้บูชารูปหล่อตัวเอง ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นพระจริงๆ อย่าว่าแต่เป็นพระเลย เรียกว่าเป็นมนุษย์ยังไม่ได้ เป็นได้แค่สวะ เอาศาสนาพุทธมาบังหน้า แต่จะทำพิธีอะไร ไม่มีการสวดบูชาพระรัตนตรัยเลยสักบทเดียว ทำเหมือนจะตั้งตนเป็นศาสดาเสียเองอย่างนั้นแหละ ท่านน้อยส่ายหัวอย่างระอา แล้วท่านจะจัดการพวกมันยังไงคะ เล่นกับของสูงก็ต้องให้ของสูงลงโทษ สิ้นคำพูดของท่านน้อยก็เกิดลมพายุพัดโหมกระหน่ำแรง ท้องฟ้าสีเทาจางๆ ซึ่งกำลังรอรับพระอาทิตย์ขึ้น กลับมืดหม่นลงทันที ผู้คนกลางลานพิธีจึงแตกตื่น รู้สึกเหมือนกำลังจะเกิดอาเพศ ไม่ต้องไปหวั่นครับทุกคน นี่คือการตอบรับของสวรรค์กับพิธีของเรา เปรี้ยง ฟ้าผ่าลงมาหนึ่งที ทำให้ในพุ่มที่เพิ่งบอกให้ทุกคนอย่าหวั่นวิตก ต้องรีบวิ่งเข้าไปอยู่ใต้ถุนศาลาทันที โดยมีชายหัวโล้นวิ่งจีวรปลิวตามไปติดๆ ฟ้าผ่าลงมาอีกหนึ่งเปรี้ยง คราวนี้ทำให้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งหักโค่นลง ผู้คนจึงวิ่งหนีกระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทาง ยังหาที่หลบกันไม่ได้ ก็มีเปรี้ยงที่สามซึ่งผ่าลงมาตัดรูปหล่อที่ตั้งอยู่ตรงลานพิธี จนแตกกลางออกเป็นสองซีก และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วินาที ลมก็สงบ ท้องฟ้าพลันสว่างไสว และพระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้ารำไร เฮ้ยอะไรเนี่ย ไหนบอกว่ารูปหล่อทำด้วยทองคำแท้ทั้งองค์ไง แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ ชายคนหนึ่งในหมู่ผู้มาร่วมพิธีตะโกนออกมา ทีแรกเขาวิ่งมาดูรูปหล่อด้วยความเป็นห่วง แต่พอเห็นสภาพก็โกรธจัดทันที เออจริงด้วย นี่มันเรซินฉาบสีทองชัดๆ หลอกลวงกันนี่หว่า เมื่อได้ยินเสียงจากผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาสมทบ ก็ทำให้เหล่านักปฏิบัติธรรม ต่างเดินมามุงดูรูปหล่อที่ตอนนี้หักออกเป็นสองส่วน มีเศษเล็กเศษน้อยแตกกระจายอยู่ทั่วบริเวณ เฮ้ย พวกเราจับตัวไอ้พระกับไอ้อาจารย์ลวงโลกไว้ก่อนเร็ว ปั้ง พวกมึงถอยไป ไม่งั้นกูยิงกราดแน่ นายพุ่มดึงปืนจากมือของหนึ่งในบอดี้การ์ดแล้วยิงขู่ขึ้นฟ้า เมื่อเหล่าผู้มาปฏิบัติธรรมซึ่งส่วนมากเป็นผู้หญิงได้ยินเสียงปืนเข้า ก็ต้องร้องกรีดแล้ววิ่งหาที่หลบกันจ้าละหวั่น ทำให้พวกคนร้ายทั้งอาจารย์ทั้งพระปลอม พร้อมด้วยบอดี้การ์ด 3-4 คน พากันหลบหนีมุ่งหน้าไปทางป่าทึบบริเวณด้านหลังของสำนักได้ ไม่มีผู้มาปฏิบัติธรรมคนไหนกล้าวิ่งตามพวกนั้นไป แต่มีคนโทรแจ้งตำรวจ และอีกหลายคนก็เอาโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพรูปหล่อที่ทำจากเรซินเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานกันเป็นการใหญ่ เจ้าหน้าที่ของสำนักพุ่มธรรมอีกเกือบ10 คนเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีจึงพยายามหลบหนี แต่ก็โดนผู้มาปฏิบัติธรรมช่วยกันรวบตัวเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากเจ้าหน้าที่เหล่านี้ไม่มีอาวุธในมือแต่อย่างใด สอบถามเบื้องต้นก็ได้ความว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องการหลอกลวงของเจ้าของสำนักเลย เพียงแค่รับจ้างมาทำอาหารและดูแลความสะอาดเรียบร้อยเท่านั้น จอมพลเอาเท้าเตะประตูหลายๆ ครั้งพร้อมตะโกนร้องเรียก เปิดประตูสิวะ จะมาจับขังไว้ทำไม จะเอาอะไรก็บอกมาสิโว้ย ชายร่างหนาซึ่งยังไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นด้านหน้าสำนัก เปิดประตูเข้ามากำลังจะอ้าปากด่าที่ชายหนุ่มทั้งส่งเสียงตะโกน ทั้งเตะประตูดังโครมโครมมาเกือบชั่วโมงแล้ว หยุดโว้ย กูลำ พูดยังไม่ทันจบประโยค มันก็โดนประตูกระแทกกลับเข้าใส่หน้า ยืนโงนเงน เอามือกุมหน้าผากอยู่ชั่วอึดใจ ก็มีฝ่าเท้าหนา พุ่งตรงเข้าใส่ลิ้นปี่อย่างแรง ทำให้หงายหลังล้มตึงไป จอมพลรีบทุ่มทั้งตัวทับไปที่ร่างหนานั้นแล้วนั่งคร่อม จากนั้นก็ปล่อยหมัดเสยปลายคางไป3 ครั้งจนมันสะบักสะบอม น้ำมนต์เห็นจังหวะเหมาะจึงซ้ำด้วยการเตะผ่าหมากมันไปอีกรอบ โอ้ย เตะผ่าหมากอีกแล้วเหรอ มันร้องโอดโอยอีกครั้ง นอนงอก่องอขิง เอามือกุมจุดอ่อนตัวเองไว้ น้ำมนต์จับไปที่กระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างของชายที่กำลังดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดอยู่ เธอหาโทรศัพท์มือถือที่โดนยึดไป เมื่อเจอแล้วจอมพลก็รีบจูงมือเธอจะพาวิ่งหนี แต่เมื่อเห็นเธอวิ่งแบบกระเพกกระเพกจึงย่อตัวแล้วก้มลงให้เธอขี่หลัง ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไหว คุณไม่ไหวหรอก ขี่หลังผมเถอะ ไปไวกว่า ได้ยินเขาพูดดังนั้น เธอจึงต้องทำตาม เมื่อขึ้นไปอยู่บนหลังเขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นปลอดภัยทันที เธอเอาแขนโอบรอบปลอกคอสีขาวเขาไว้ ก้มหน้าลงมาใกล้ กระซิบไปที่ข้างหู ขอบคุณนะคะ จอมพลใช้ลำแขนแกร่งหนีบขาเธอไว้แน่น แล้วรีบก้าวด้วยความเร็วสูงสุด จนออกมาจากบ้านเดี่ยว3ชั้นได้ แล้ววิ่งกลับไปในป่าทึบ ชายหนุ่มที่แบกหญิงสาวไว้บนหลังกำลังพยายามหาทางรถวิ่งเล็กๆ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เขาใช้เดินเข้ามา ถ้าหาเจอเขาก็จะพาเธอออกจากป่านี้ได้ไม่ยากนัก แต่ป่านี้ค่อนข้างซับซ้อน แม้สองคนจะช่วยกันแต่ก็ยังหาไม่เจอ จึงเดินไปเรื่อยๆก่อน กระทั่งได้ยินเสียงคนคุยกันแว่วๆ เฮ้ย ไอ้ผ่อง ถ้ากลับบ้านตอนนี้ตำรวจจะตามเจอง่ายนะ กูว่าหลบอยู่ในป่าก่อนเถอะ แต่กูอยากกลับไปเอาเงินกับทองในห้องใต้ดินก่อนนะเว้ย ไม่งั้นตำรวจมายึดไปหมดแน่ไอ้พุ่ม ปะโธ่ ยังจะห่วงสมบัติอีกเหรอ เอาตัวให้รอดก่อนดีกว่ามึง จอมพลต้องหยุดเดิน แล้วพยายามหาที่หลบก่อนที่พวกผู้ร้ายจะมาถึง น้ำมนต์ ฉันมาช่วยแล้ว ไปทางขวานะ เดินไปเรื่อยๆจะเจอถ้ำ พักอยู่ในนั้นก่อน จนกว่าฉันจะไปบอกให้ออกมาได้ น้ำมนต์ใจชื้นขึ้นทันที ที่เห็นพี่สาวฝาแฝดมายืนอยู่ตรงหน้า เธอบอกให้จอมพลเดินไปทางขวาตามที่ยิปซีชี้ พอเดินไปได้สักพัก พวกเขาก็มาถึงถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง จึงเข้าไปหลบกันอยู่ในนั้น คุณรู้ด้วยเหรอว่ามีถ้ำอยู่ตรงนี้ จอมพลถาม พลางมามองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสัตว์ร้ายอยู่ในนี้ ไม่รู้หรอกค่ะ ก็แค่บอกทางมามั่วๆ เพื่อให้หลบพวกมัน โชคดีจังนะคะ มีถ้ำด้วย น้ำมนต์ตอบพร้อมทำท่าดีใจที่บังเอิญเจอถ้ำ จอมพลไม่ได้สงสัยอะไรต่อ เขาวางเธอลงจากหลัง ถอดเสื้อเชิ้ตตัวเองออกเหลือไว้แต่เสื้อกล้าม แล้วพับม้วนมาวางเป็นหมอนให้หญิงสาวหนุนหัว ซึ่งเธอก็เอนตัวลงนอนแบบงงๆ จากนั้นเขาก็ลงนั่งที่ปลายเท้าเธอ แล้วค่อยๆยกข้อเท้าที่แพลงของเธอมาวางไว้บนตัก ทำอะไรคะคุณพล เธอผงกหัวขึ้นมาดู ข้อเท้าแพลงควรต้องประคบเย็น แต่ตอนนี้ไม่มี ทำได้แค่ยกเท้าให้สูงกว่าระดับหัวใจ จะทำให้อาการบวมลดลง คุณรู้เรื่องพวกนี้ด้วยเหรอคะ เธอตื่นเต้นที่เขามีความรู้ ก็ผมเป็นนักกีฬานี่ เรื่องการรักษาพยาบาลเบื้องต้นก็ต้องรู้บ้าง ผมเคยข้อเท้าแพลงตอนเป็นนักบาสโรงเรียน ตอนนั้นเวลานอนก็ต้องเอาหมอนมารองเท้าให้สูงหน่อย เพื่อให้เลือดไหลเวียนดี เพราะพอมันอักเสบจะมีสารน้ำต่างๆไปข้างมากทำให้บวมได้ คุณเก่งจังค่ะ เธอชื่นชมจากใจจริง ชายหนุ่มยิ้มกว้างกับคำชมของหญิงสาว มีแต่คุณคนเดียวแหละที่บอกว่าผมเก่ง ทั้งก่อเจดีย์ทราย ทั้งปฐมพยาบาลข้อเท้า คนอื่นเขาหาว่าผมไม่ได้เรื่องกันทั้งนั้น คนอื่นจะว่ายังไงฉันไม่รู้ แต่ถ้าไม่ได้คุณ ป่านนี้ฉันคงตายไปแล้ว คุณพยายามอยู่เป็นชั่วโมง เพื่อจะแก้เชือกให้ฉัน ทั้งๆที่มือคุณก็ถูกมัดอยู่ แถมหันหลังด้วย ขนาดฉัน พอมือไม่ได้ถูกมัดแล้ว ยังแก้เชือกให้คุณลำบากเลย สำหรับฉัน คุณเก่งที่สุดค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพล เธอพูดอย่างที่รู้สึกจริงๆคำขอบคุณจากผู้หญิงตรงหน้าเหมือนเป็นน้ำที่มาประโลมจิตใจที่มักจะร้อนรุ่มของเขาให้เย็นสบาย เห็นจะมีแต่เธอคนนี้เท่านั้นที่ทำให้เขาภาคภูมิใจกับตัวเองได้จริงๆจังๆ เขาก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะมีความอดทนทำอะไรได้นานๆแบบนั้น การแกะเชือกนั่นคงล้มเลิกไปนานแล้วถ้าไม่ห่วงความปลอดภัยของเธอ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนอกจากต้องพาเธอหนีออกไปให้ได้จะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอพ้นจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โกรก เสียงท้องร้องดังมาจากหญิงสาวตรงหน้า เธอรีบเอามือกุมหน้าท้องแล้วยิ้มแห้งๆให้เขา หิวใช่ไหม งั้นรอก่อนนะ เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้กิน เขาค่อยๆยกเท้าหญิงสาวออกจากตักแล้วหาก้อนหินมนๆที่ไม่ขรุขระนักมาวางแทน จากนั้นก็ไปยืนดูลาดเลาที่ปากถ้ำระวังตัวด้วยนะคะคุณพล ไม่ต้องห่วง ผมไม่ยอมตายง่ายๆหรอก เขายักคิ้วให้เธอก่อนจะเดินออกไป โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ